อันยอง สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับแอปบอสคนเดิมกับเกม Identity V กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามา นั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องที่เพิ่มเติมมานั่นเอง เป็นเนื้อเรื่องของเด็กสาวนะ ซึ่งเมื่อเราเข้าไปแล้วอ่ะ เราจะได้ไปทำกิจกรรมของเด็กสาว โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นผู้รอดชีวิตหรือว่า hunter โดยถ้าหากเราเล่น hunter เราจะมีเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีในการซ่อนตัวเด็กสาวไม่ให้ผู้รอดชีวิตหาตัวจนพบ โดยเราจะมี skill เสริมที่ช่วยในการซ่อนตัวเด็กสาว นั่นก็คือ skill การวางตุ๊กตา และ skill ความทรงจำที่เลือนลาง อธิบายตามความเข้าใจง่ายๆนะครับ skill แรกการวางตุ๊กตา จะล่อเด็กสาวเข้ามาในทิศทางที่เราวางตุ๊กตาไว้ ส่วน skill ที่สอง ความทรงจำที่เลือนลาง จะทำให้เด็กสาวล่องหนในชั่วขณะครับ ซึ่งมันก็โอเคมากเลยนะ ในบางจุดที่แบบผู้รอดชีวิตเนี่ยกำลังวิ่งตามหาเด็กสาวแล้วเรากดใช้อ่ะ พวกเขาจะตามอ่าพวกเขาจะหาเด็กสาวไม่เจอเลย เด็กสาวจะหายตัวชั่วขณะ และในช่วงเวลานี้เราสามารถตีเพื่อ stun ผู้รอดชีวิต เพื่อขัดขวางการที่ผู้รอดชีวิตจะช่วยเหลือเด็กสาวได้นะ และเมื่อเวลาในช่วงต้นได้หมดลง เราจะได้เวลาเพิ่มอีก เจ็ดสิบ วินาที เพราะว่าเด็กสาวนั้นหลงป่านั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือเวลาแห่งการตีฟรีนั่นเอง เราสามารถตีฟรีได้เรื่อยๆเลย คือเราตีฟรีไปใช่ไหมผู้รอดชีวิตก็ยังปั่นกันไม่ได้ ก็ยังต้องหาเด็กสาวกันก่อน ก็นั่นแหละ เราได้เวลาฟรีอะเนาะ ก็ต้องใช้คุ้มค่าที่สุดเพื่อจะได้เกมนำมานะ แต่มาในส่วนของผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตต้องเริ่มจากการตามหาเด็กสาว ซึ่งเราสามารถตามหาเด็กสาวได้จากจุดที่มันใกล้กับ hunter เพราะ hunter ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะวางตุ๊กตาปุ๊บแล้วก็เนี่ยแหละเด็กสาวจะตามมา แล้วเราก็ต้องไปทำการ synchronize กับเด็กสาว เพื่อที่เราอ่ะจะได้พาเด็กสาวออกไปจากป่านี้ ยิ่งเราเจอเด็กสาวไว เราก็จะได้เริ่มเกมไวขึ้น โอเค เสียเวลามากพอแล้ว เราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า let's go โอ้โห ฝั่ง hunt ได้ห้องเร็วมากอุ้ย เดี๋ยวนะอุ้ย น้องพูดอะไรอ่ะ น้องตัวเล็ก น่ารักอ่ะ โอเค มา งั้นเดี๋ยวเรามาตรวจ perk ก่อนดีกว่า พกเป็นอ่าสามหกไปดีกว่า อ่าสามหก is the best แต่จะได้มองคนด้วยหึคุยอะไรกัน น้องไปเกาะเอสนะ หืมเด็กบอกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ดูหรอกว่าน้องพูดอะไร ทำไมเป็นคนแบบนี้ แต่ถ้าถามว่าฉันได้ดูไหมแล้วก็ไม่อะ แล้วนี่พิมพ์อะไรกันอีกแล้วหึอ๋อ ก็ให้แฟนไปไล่เพื่อนว่างั้น นี่หล่อนคิดว่าจะไม่จุกเลยเหรอหึนางเซีย เดี๋ยวเจอกันแน่ เข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map ป่าวงกตอุ้ย map โห map ใหญ่กระตุก กระตุก กระตุก อือหือแค่เดินยังรู้สึกกระตุกเลย เอาไงดีวะเนี่ย โอ้กองไฟ เออ ไฟสวยนะ โอเค หายตัวก่อนแล้วกัน ต้นเกมบอสคิดว่าน่าจะหาจุดวางเด็กดีๆแหละ โอ้ยเอ้ยวิ่งติดวิ่งติด เอาตรงนี้ เอางั้นวางไว้ตรงนี้แม่งเลยละกัน อุ้ยมีคนเข้าใกล้แล้ว อืมหายตัวว่ะ เสกให้น้องหายตัวไปก่อน ตรงนั้นมีใครอ่ะ อ่า นักเต้นเหรอ หายตัว หายตัว อย่าอย่าอุ้ยอุ้ย ตรงนั้นก็มีคน เฮ้ย โป๊ะ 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 มานี่ น้อง น้องมานี่ ตอุ้ย ตรงนั้นมันโป๊ะ ใครจะมา ใครจะมา หายตัว หายตัวดัก อย่านะ อย่านะ หายตัวดักแล้วนะ นี่ อย่า อย่า ขู่ ตีขู่ไปก่อน ตี ตีขู่ไปก่อน ตีขู่ไปก่อน เฮ้ย ตรงนั้นจะมีใครบอกวะ เฮ้ย เซีย จะไปไหน หายตัวไปก่อน หายตัวไปก่อน เสกน้องไปไว้ไหนดี เอาเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ใครอะใครเจอ ใครเจอ ใครเจอ แพทริเซียอยู่ตรงนี้เหรอ แพท อย่า อย่า ถอยออกไป ถอยไป เฮ้ย เซีย เฮ้ยเมื่อกี้มองไม่เห็นนะมันมาตอนไหนอะเดี๋ยวปรับแสงแป๊บหนึ่งนะ ปรับแสง โอ้โห ตายแล้วมองไม่เห็น โอ้ ตาบอด โอเค ได้ ได้นางเสีย จำไว้ เดี๋ยวฉันมาเอาแกแน่ เอาละ ต้นเกม งั้น เอาแพทก่อนก็ได้คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไล่แพทนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่กูจะไล่ได้ไหมเนี่ย โอ๊ยกระตุก กระตุก กระตุก เออ จะตาย จะตาย แค่เล่นแค่นี้ อืมมีไหม ไม่ดี ไม่มี ไม่มี แม่ง ไปหาตัวใหม่ก็ได้อันแน่ มีคนปั่นอยู่ตรงนี้เหรอ นักเต้นนะเปล่า เอาไปก่อนหนึ่งแผล ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเหมือนน้ำต้มไก่ ใจเย็นเองนะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่ตรงนู้น โอเค ตาม ตาม ไม่หนี ไม่หนี วางกล่องสโลว์เหรอฉันไม่ให้แกหนีหรอก วางไปสิ วางไป ฉันจะล้อมน้ำ แกโดน อะไร โอ๊ย พุ่งเลย อย่า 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 จะหนีเหรอ เข้าไม้เหรอ เข้าไม้ จะพับบอกไม่พับ ไม่พับ ไม่พับ ห่วงไม้ ห่วงไม้เหรอ อุ๊ย เสียส่งนกมาเลยอะ แต่เรามีวิ่งคือ ไอจะขยี้ยูให้แหลก เริ่มจากกล่องยูก่อนละกัน โอเค อีกสักกล่องเลย ขยี้ไปอีกกล่องหนึ่ง กล่องนู้นเดี๋ยวค่อยไปขยี้ทีหลัง อืม ขยี้ไปก่อน โอเค มาเก็บนักเต้น อืม โอเค คงไม่มีใครมาหรอกเนาะ เฮ้ย แต่หูขึ้นเนาะ มีใครมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีหรอกเนาะ ก็วาง เอ้ย สาบ เอ้ย ใครสาบ แพทเหรอ หลอดมาสาบเหรอ แหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนักเต้นเสร็จนะ เดี๋ยวเจอกัน คุณแพท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันแน่ครับ รอ เอาอะไร เอาอะไร น้ำแตกไป น้ำแตกนะ น้ำแตกนะ น้ำแตก น้ำแตกนะ ตี ตี อืม ไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวตามไปเอานักเต้น แพทมานี่ นั่งลงไป เก้าอี้นุ่มๆ นั่งลงไป โอเค วิ่งหานักเต้นต่อ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้โห ด่านก็มืดแหลกก็แหลก ทำไงดีเนี่ย ไอ้ไอ้เห็นรอยเท้าแล้ว โอ้โห เอ้ย ขึ้นชั้นสองเหรอ เอ้ย อ่า โดดลงมาพอดีเลยอ่ะ อ้าว วิ่งมาหาคุณเซียแบบนี้ คือต้องการอะไร อุ๊ย เด็กผัก เกลียดอ่ะ เกลียดเด็กผักมากเลย อืม โดนไปสักหนึ่งที กระตุกขนาดนี้กูยังเล่นได้ ก็ถือว่าคุ้ม คุ้ม หืม แบบนี้กูต้องปรับกราฟิกลงอีก ปรับความคมชัด เอาออกให้หมด ไม่ไหว กระตุกไม่ไหวแล้วแม่ จะไม่อัดคลิปอีกแล้ว จะไม่อัดคลิปกับแมปนี้อีกแล้ว หืม อ่ะ เอาไง เอาไง เสียจะเข้า ล้อมน้ำไปก่อน ล้อมน้ำไปก่อน เอาไง ตี อุ๊ย เด็กผัก อุ๊ย อือหือ โอเค นักเต้น หลอดไม่รอดหรอก อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ แล้วก็เป็นเด็กดี ลงไปนั่งกับพื้นนะ อันนะ แพท กระโปรงไหวๆ คิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ คิดว่าฉันไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ หืม ลงไป กองกับพื้นไป กองกับพื้นไปอีกคนหนึ่ง มานี่ จับนั่งไปก่อนเลย จับนั่งไปก่อน อยู่ซื่อๆนะ นี่นะ มา ตายแล้ว หาเก้าอี้นั่งสิ ตัวนั้นแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร ไม่มีใครมาหรอกมั้ง หรือว่ามีวะ ไม่หรอก เอ เอ๊ย ยังมีจิตรกรเข้าได้นี่หว่า มาจากตรงไหนวะ มันจะมาจากตรงไหน เฮ้ย มันมาจากตรงไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ เห็นแล้ว มาจากตรงนี้นี่เอง มาจากตรงนี้นี่เอง ล้อมน้ำไปก่อน ล้อมไม่สวยเลย ไม่เป็นไร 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 อุ๊ย ใจกล้า มันใจกล้า มันนิ่ง มันนิ่ง โอ้โห แฟดสาบ นะ ยืนจ้องหน้าแบบนี้ ยืนจ้องหน้าแบบนี้ อุ๊ย ไม่โดน ยืนจ้องหน้าแบบนี้ ก็แตกไปเลยสิคะ อืม อย่านะ อย่าหาทำนะ ยืนจ้องหน้าแบบนี้ อยากวาดรูปอะเหรอเราอะ แพทอยู่ไหนวะ อุ๊ย โดดมาให้เจอแบบนี้ ใครไม่ล่าก็บ้าแล้ว ตาม ตาม โดน นางตัวดื้อ โดน โอ๊ย สาบ อีกแล้วนะ อีกแล้วนะ น้าแพท เอาไง โดดเหรอ กูโดดตาม กูโดดตามดีไหม ไม่ เอ้ย มา เอาสิ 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 โดดตี โดดตี เออ ไม่ต้องเช็ดเลือด โอเค เหลือเซียคนสุดท้าย ต้องวิ่งหาให้เจอก่อน โห นางน่าจะปล่อย อ้า จุดเครื่องไปแล้ว รู้ตำแหน่งนะจ๊ะ แถวนี้เหรอ รอยเท้าอยู่ไหนเนี่ย แถวนี้มีไหม เอ้ย โอ้โห วางเด็ก เด็กน่ารำคาญมากเลย โอ้ย บอกเลยว่ามันน่ารำคาญมากๆจริงๆ คือบอทบางครั้งมันก็สร้างปัญหานะ บอทเด็กอะ อ๋อ อื้อหือ ดีดกูอีกแล้ว อืม คือตอนเนี้ยเล่นฝั่งเซอร์ใช่ไหม บอทเด็กไม่เคยดีดให้ดีๆเลย ดีดออกนอกไม้ตลอด เออ วิ่งยัดไป อืม ทีกับคนอื่นได้บอทดีๆ บอทกูนี่ อื้อหือ ดีดกูออกนอกไม้ เอาล่ะ จับไปนั่งตรงนั้นเลยละกันนะ จะไปไหน จะไปไหน จะดิ้นทำไม ลงไปนั่งเก้าอี้นุ่มๆ นั่งไป โอเค กลับคฤหาสน์ไปก่อนนะคุณอีราย ลาก่อนนะ ส่วนสาวน้อยคนนี้ ฉันจะดูแลให้เองนะอีราย อ้าวอยู่ๆก็หัวเราะโรคจิตไปอีกสิกูอ่าไรที่ติชนะ โอเค กดไลค์ให้ทุกคนที่กดไลค์ให้ทุกคน ทุกคนเก่งมากครับ งั้นก็กลับคฤหาสน์กันเถอะอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ยังดูจนจบนะครับ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรดีๆ ก็แนะนำกันได้นะ อ่าโปรดกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Open wide, my eyes open wide. Better than more and more as the love that is gone. Stage nights for which I'm born to die.